เห็นบ่ค่ะว้ายอีนี่บ่ทางด่า สวัสดีค่ะพี่น้อง สุขุสุขุนพอกับตุงตุงช่องหญิงไทยสะไภ้เกาเนาะค่ะเนาะ ตุงตุงเนะเพกกพา อ่า ว่าได้กินข้าวค่ะมื้อนี้กินอันนี้ก่อนเพิ่นว่าอ่าถ้าสิกินอ่าผลไม้ให้ได้ประโยชน์อ่าได้ผล อีหลีก็ให้กินตอนเช้าเนาะค่ะตอน เช้าๆเนี่ยแหละค่ะ ตุงตุงก็เลยสิกินตุงเก็บมาเมื่อวานเนี่ย มันเหลือนี่นะตุงตุงก็เลยสิกินให้มัน มันหมดก่อนนะคะเนาะ จิ้มเกลือ อืม เชื่อ มันหวานค่ะ ไม่ต้อง จิ้มเกลือลูกใหญ่ๆแดงๆสิค่ะ กินเลย อืม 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 หวานหวาน สมนิดๆเดี๋ยวตุ้งตุ่มใช้เบอร์นะคะ เนื้อลาย เมล็ดไม่เยอะ หวาน อืม อืม อร่อยจริงๆ ตุงตุงจะไปเปลี่ยนเสื้อไปเสื้อแขนยาวมันค่ายแล้วค่ะไปเก็บมะปราง ไป ไปเบิ่งตุงตุงไปเก็บมันสิหลายสำใดมันสิงามปานใด ไปเลยค่ะ Let's go <laughs> มาแล้ว อู้ย ไม่ได้เก็บแค่ สองวัน โอ้โห เยอะมากขอบอก มาก โอ้โหโอ้โห เอาแต่ที่สุกๆ ใส่ส้มตำ หวานมาก กินเล่นก็ได้ค่ะ เป็น snack กินแล้วผิวพรรณดี ผิวพรรณสวยงามอารามแท้ โอ้ย ไก่หาทางดากมัน เขี่ยนั้นบัก ผักหอมผู้ขาโอ้ย นะคะอุ้ย จะดกอะไรขนาดนี้ สะออนดีสะออนดี โอ้ โอ้ย เห็นไหมเห็นไหมคะ โอ้ย โอ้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 ยหัก กิ่งกิ่งกิ่ง กิ่งกิ่งกิ่ง ค่ะดูสิคะ เก็บเอาให้หมด ฝนจะเป็น เหมือนฝนจะตกอะค่ะ เฮ้ยบ้านข้างๆไม่รู้เขาโมโหโทโซอะไรกันเนาะ เสียงดังฟิวฟ้าวไปหมด <laughs> เว้าเขาเจ้าเว้า เล่นกับเล่นกันได้พี่น้อง เว้าเล่นจะคือเว้าอีหลีเขาเจ้าบ่คือจะ เก็บเอาฝนสิตกมันสิแตกอะนะคะ มันสิแตกอ้าวคนโอ้ย เดินมากาไกลไปอุ้ยพี่น้อง อยู่ทางในเด้ ค่ะ ฝนสิตก มาเกลือบักอื้อบักอื้อหน่อยผู้ขากำลัง จอ เฮ้ยล่ะ นี่เด้ หลายหลายโอ้ยหยอดนี่แต่หยอดไง อ่ะเก็บมาสัก เฮ้ย เดี๋ยวมันจะแตกฝนจะตกแล้ว ผักผู้ขาแมงลักผักอีตู แม่พี่น้อง บักพริก พริกผู้ขาเป็นน้ำเป็นน้ำอยู่ โอ้ คุณหอดพ่อปู่แม่ย่าเด้ สวน เพิ่นพาปลูกสวน พริกใหญ่ ขายนะคะ ร้านผักลงใหม่ร้านผักบัวผักบัวเลย อ่ะ เหยียบ หมุนไปก่อน ไม่เป็น เบิ่งเอา มันอยู่ในเด้พี่น้อง ดกดก ขายเฮ็ดจั่งใด มึงเนี่ย ผู้ขาเด็ดเอามา เม็ดแซงโลดเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย สวยไหมคะ เพราะมันสุกทั้งหมดแล้วนะ เหลืออีกลูกเดียว ต้องหัวมัน ข้างใน โอ้ย สุกหมด เป็นพวง เออ โอ้ย คนข้างบ้านเข้าใจว่าอีนั่งนี่ว่าอีหยังพุ่มพุ่มปุ้ยปุ้ยอยู่ผู้เดียว โอ้ยพี่น้องอยู่ข้างใน คันบ่เอาฝนก็สิตกมันสิแตก เอาเนาะ ยังไงได้เก็บแล้วก็ต้องเอา เก็บให้หมด อันนี้ก็ให้มันสุกอยู่นะ โอ้ เป็นพลาสติกอีกเดียว โอเค โอ้ยกำลังขึ้น เอ้ยสวนครัวน้อยตุงตุง ไป ได้แล้วค่ะ ตุงตุงสิพาไปเก็บ แม่มีแต่ต้นบักฮวง ผักดกดก กล้วย กล้วยน้ำว้าอันนี้กล้วยหอมพันธุ์ใหญ่ โอ้ย หนัก <laughs> สวยตึก เก็บเกลือมาน้ำ กินกินกินเนี่ยพี่น้อง อืม หมดหรือยัง โอเคหมดแล้วจะพาไปดู ที่เด็ดลูกเด็ด ใหญ่มาก อันนี้ยังไม่สุก นี่ยังไม่สุก โอเค อวดอีกแล้ว อวดอีกแล้วค่ะเตี้ย ต้นเตี้ยนิดเดียวนิดเดียว ดู อ่ะ <laughs> ไป ไปดูทีเด็ดพระเอก สวยไหมเอ่ย ไผนั่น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 กินบักเขือเทศนั่นฮะ ไผว่ารักแห่บักเขือเทศเฮ้ <laughs> ไผว่า เห็นบ่พี่น้อง <laughs> กิมจิค่ะ กิมจิ มักผักขนาดมักเขือเทศขนาด อืม <laughs> รักแหบรักแหบผัก ค่ะ นี่ไงล่ะตุงตุงมา ผักอีกเดี๋ยวตุงตุงสิเก็บนะคะเนาะ สิเก็บ ลูกใหญ่ๆนะคะเนาะ ใหญ่ๆเลย ฝนจะตกแล้วเก็บได้แล้วค่ะประมาณนี้ มันจะแตกนะคะ แตก ผ่านแล้วก็ไว้ พอได้แล้วเนี่ย น่าทำ น้ำปั่นมะเขือเทศ กินแล้วผิวสวย รวยเสน่ห์ โอ้ยอันนี้ ทั้งแสงนะคะทั้งแสงทั้งพวงทั้งยวง โอ้ยดูสิคะ ต้องเด็ด ใช่ ต้องเด็ดเอาค่ะ จนได้เอาเชือกผูกไว้ค่ะ โอ้ย เห็นไหมสวยไหมลูกใหญ่ เห็นไหม นี่ค่ะที่ตุงตุงปลูกภูมิใจมากคุณสามี โทรมาทีไรฉันขอดูสวนเธอหน่อย <laughs> ปู่แม่ย่าปลูกให้ตุงตุงอยู่อัน เกาหลีกับลูกเมียจังซี่ล่ะค่ะตุงตุงก็บ่ได้ซื้อร้านไทยเพิ่นได้ค่ะมันแพง ตุงตุงอยู่กับสามีประเทศเกาหลี ตุงตุงก็ ยามเสาร์อาทิตย์สามี บ่ได้เฮ็ดงานตุงตุงกับ ขับรถไปจินช่อน พ่อปู่แม่ย่ายังว่าล่ะค่ะไปจินช่อนตุงตุงกับไปเอา นี่เห็นไหมค่ะ อ่ะมาให้เบิ่งไกลๆ <laughs> กิมจิให้เบิ่งกิมจิเนาะ เห็นไหมคะ อืม สวนตุงตุงเลยค่ะ ปลูกไว้ นี่แต่พริกเลยค่ะ พริกมะเขือเทศอันนั้นก็มะเขือเทศอ้าวซุปไงวะ กิมจิรักกินบ่ฮะ บางคนเพิ่นบ่มักเปรี้ยวเพิ่นก็จิ้มเกลือกินนะคะ ตุงๆก็เลยเอาเกลือพริกใส่นิดหน่อยผงนัว อันนี้กินได้ค่ะ เพราะว่าตุงตุงปลูกเองกับมือบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงฆ่าอิหยังบ่ได้สกปรกอิหยัง ตุงตุงลงดินใหม่ก็มีแต่รดน้ำมันมื้อเช้าตุงตุงรดน้ำ บ่มี บ่มีดินบ่มีหยังค่ะ กินได้ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวตุงตุงสิกินโชว์ให้เบิ่งค่ะ เช็ดเสื้อก่อน <laughs> เช็ดเสื้อก่อน หวานมาก แซ่บ เรากินหน่อยสุกๆ มีน้ำตุงๆเพิ่ง รดน้ำ ตุงๆจะลองมาจิ้มเกลือลองเบิ่ง มันสิหวานส่ำใดรสชาติแท้จริง นี่ค่ะ หวาน เม็ดบ่หลาย เนื้อหลาย ฝนสิตกเลยพี่น้อง จะมาตุงๆเก็บ เห็นบ่ค่ะว้ายอีนี่บ่ ทางด่า ทางฝน อ่ะกินอีกจักลูกก่อน กินอีกยังไงนะคะ อย่าว่ากันเนาะ ที่ฉันปลูกเองเด้อค่ะอยู่บ้าน คือคันซื้อมาแต่ตลาดยังเพราะว่าตุงๆบ่รู้ว่าเพิ่น จักใส่ สารหยังต่อสารหยังใส่ยาใส่หยังก็บ่รู้นำแม่ค้าเพิ่นนะคะอันนี้เจ้าของปลูกกินเอง อืม หวานมาก ถ้าลูกสุก ไม่ต้องจิ้มเกลือค่ะมันหวานหวานมาก ลูกห่ามลูกดิบลองกินดูค่ะใครอยากเปรี้ยว อืม อืมเปรี้ยวจริง จิ้ม อืมกินแล้วดี วิตามินซี อืม เกลือไอโอดีนหอมพริกขั่ว ผงนัวนิดนึง อร่อยมาก วันนี้วันนักขัตฤกษ์ ตุงตุงก็เลยฝนก็จะตกด้วยตุงตุงก็เลยเก็บ แล้วก็ เอาไปฝาก พี่สาว ที่อำเภอชานุมาน ลูกๆหลานๆคงจะหยุดนะคะเนาะ สวยไหมคะ <laughs> ตุงตุงไปก่อนนะคะเด้อ ให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะโซ่ซื่อๆดอกค่ะ บ่มีอีหยังหลาย ไปก่อน หาเตรียมตัวเตรียมของ เอาไปฝากพี่ฝากน้อง ยายพี่ยายน้องนะคะเนาะ คิดฮอดเด้อค่ะเด้อสุขุสุคน มาดามเกาหลี อยู่ทางยุโรปอยู่ทาง อเมริกาอยู่ทางใดก็ตามทั่วโลกคนไทยผู้หญิงไทย เนาะค่ะเนาะที่อยู่ต่างแดนแต่งงานกับคนต่างประเทศ มันเหงาเศร้าสร้อยคือตรงๆนี่ก็เหงาคิดฮอดสามีแต่ว่ามันยังดีเกิดทันทุกเอ่อยุคเทคโนโลยีเพิ่นได้วิดีโอคอลได้หยังก็ได้อยู่นำกันปลอบใจให้กันซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวโควิดหายวัคซีนมันมาตุงๆก็ฉีดวัคซีน ตุงๆก็สิเดินเรื่องไปให้สามีเดินเรื่องให้ก็สิไปไปอยู่ไปใช้ชีวิตอ่าอยู่เกาหลีกับ สามีไปดูแลพ่อปู่แม่ย่าตุงๆบ่มีพ่อมีแม่ค่ะ ตุงๆก็เอาปู่เอาย่าทั้งพุ่นเป็นพ่อเป็นแม่ไป ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ อันยอง